สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หลางอิง มื้อนี้ก็ได้จังหวะพอดีพี่น้อง ก็มาส่งของแถอยู่ตรงเชียงเชียงลาดนะครับพี่น้อง ได้แล้วก็เลยออกมาก็เลยเลี้ยวมานี่เลยครับพี่น้องมาไกลพอดีแล้วค่อยกลับ ค่อยกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งอีหลาก่อนไปให้กำลังใจอีหลาก่อนมื้อนี้แล้วก็ค่อยกลับบ้านพุ่นละมื้อนี้เห็นบอกว่าอีหลาบอกว่าเลิกตีหนึ่งครับพี่น้องเลิกตีหนึ่งก็สิกลับถึงบ้านเร็วอยู่โอ้ยบ่บ่แน่นะครับพี่น้องกลัวสิถ่ายรูปถ่ายหยังอีกเนาะพี่น้องเนาะนี่ผมก็สิถึงแล้วครับพี่น้องถึงแล้ว แต่รถมันติดหลายครับรังสิตนะลู่หูอยู่ครับพี่น้องแยกรังสิตนี่สุดยอดอยู่แล้ว ผมมาส่งของอยู่ข้างหลังนะครับพี่น้องอยู่ไอแถวเชียงรากเชียงรากไงครับพี่น้องมาส่งของตรงนั้นได้มาส่งแล้วก็เลยได้แวะมานี่ได้ค่ารถอะครับพี่น้องเอาค่าเบิงได้เงินค่าเบิงอีหละ <laughs> ได้เงินได้เงินค่าเบิงอีหละ <laughs> นี่แหละนี่ก็ครับมาเรื่อยๆครับพี่น้องนะเบิงสภาพกะรถติดคือเก่าครับพี่น้องเนาะติดติดจนแบบว่าแถวนี้มันเย็นมากมันเป็นจังสี่อยู่แล้วครับนี่ก็บ่เหลืออีกบ่ไก่ครับพี่น้องเหลืออีกบ่ถึงกิโลครับพี่น้องเหลือบ่ถึงกิโลก็ถึงแล้ว แต่มันก็ติดเนี่ยล่ะมันก็เลยค่อยๆไหลคันมันไหลไปเรื่อยแค่แน่นะครับพี่น้องก็เนี่ยโอ้ยบ่ไก่แล้วครับพี่ถึงถึงแล้วนี่นี่ข้างหน้านี่ป้ายเห็นแล้วเดี๋ยวจะให้เบิ่งรถครับพี่น้องว่าติดขนาดไหนเดี๋ยวเบิ่งเนี่ยติดแห้งรถหลายตรงนี้ตรงนี้เป็นตรงมุมพอดีครับพี่น้องมุมเลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามไปไอ้นครนายกพอดีไปพุ่นพอดีนะครับพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงเห็นคงคงสีเลี้ยวเขาทางนี้แหละครับพี่น้องคงสีเลี้ยวเขาทางนี้มือนั้นผมมาผมเลยไปพุ่นไปเดี๋ยวไปเบิ่งกดเบิ่งนี่กันเลี้ยวเขาพิษพี่น้องเลี้ยวเขาตรงนี้มันเข้าบ่ได้ต้องเข้าข้างหน้าเพราะว่าเขาก่อสร้างแล้วเนี่ยมันต้องเข้าตรงนี้ครับพี่น้องเอาเข้าตรงนี้แล้วมันสิเข้าพุ่นใดที่พี่น้องอ๋อเนี่ยเนี่ยต้องเข้าตรงนี้ครับนี่ละถึกแล้วตรงนึงผมเลี้ยวเขาเร็วเกิน <laughs> เลี้ยวเขาเร็วเกินโอ้ยเลยยังนี่นะพี่น้องหมุนติวติวเลยอ่านี่ละอันนี้ก็รถนักร้องนะครับพี่น้องเนี่ยมันสิเข่าจังไดเนาะงานนี้หมุนทางไหนครับพี่น้องอ๋อหมุนนี่ดิ โอ้ย ถึงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอารถมาจอดแถวนี้หรอกเนี่ย บ่จอดมองนี่แล้วครับพี่น้องเอามาจอดฟังฝุ่น มาจอดฟังฝุ่นกลับจอดฟังฝุ่นครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับรถกัน กลับรถก่อน นี่แหละมองนี่ละ โอ้ยเนาะ ถึงแล้ว นี่มองจอดแล้วครับพี่น้องจอดนี่ละออกนั่นออกง่าย กลับบ้านออกง่ายเลย โอ้ย สุดท้ายก็ถึงแล้วครับพี่น้อง เนี่ยประมาณนี้ครับ นี่เวทีครับพี่น้องจอดข้างๆนี่สบายคักเลย ได้แบบสบายๆเหมาะๆแต่ขางเข่าเข่าเข่าทั้งผุนครับพี่น้อง เข่าทั้งผุน อันนี้ก็มาจอดนี่ก่อน เดี๋ยวก็อีหลาก็คือคงสียางมาจากไอ้มาจากไอ้ไร่สดอะครับพี่น้องคงสิเดี๋ยวสิ มานี่ก็สิซ่าแน่ครับพี่น้องเพราะว่ามันติดอยู่แล้วขาออกมันติดอยู่แล้ว ขาออกมาน่ะติดอยู่แล้วครับพี่น้องจังใดก็ คงสิโดนเติบ นี่ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเห็น มีขายยังมั้ยนี่ ขายเสืออะไรขายของ หมอลำครับพี่น้องขายของหมอลำมาละ ขายของหมอลำขายของใส่ของหมอลำครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ ฝุ่นนะ คนแน่กะนั่นแล้วครับ จักไฟละพุ่นละ มีคนกะกำลังมาไม่ได้ เอฟ ซี หล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี หล่าหลายอยู่ สังเกตมองใดที่ว่า เอฟ ซี หล่าใส่เสื้อครับพี่น้อง ใส่เสื้อ อีหล่าองเองนะครับพี่น้องใส่เสื้อมากันนะนั่นล่ะ เบิ่งบรรยากาศแค่นี้แหละครับพี่น้องมัน มื้อนี้มันก็ คือว่าแหละ ได้มาส่งของแถวนี้แล้วก็เลยแวะเข้ามาก็เลยว่าได้โอกาส คันบ่ได้ ส่งของก็คือสิบ่ได้มาเพราะมันไกลครับพี่น้อง จากพุ่นมาก็ไกลเติบ เลยพอดีจังหวะว่าพอดีเลยค่าได้ค่าส่งของสามร้อยกว่าบาท พอดีได้มาซื้อตั๋วพอดี <laughs> จังหวะครับพี่น้องจังหวะมันโอกาสเนาะโอกาสหายากแหละครับพี่น้อง นี่ก็ต่อไปก็สิเป็นจังซี่แหล้วครับพี่น้องหาขันฟัง บางพี่บางอย่างจังซี่ก็สิ เออหางานข้ามไปแล้วครับพี่น้องไปเบิ่งอีหลาก็สิได้ไปเบิ่งสบายๆได้เงินจ่ายนำ ไป สิข้ามไปเลยจังซี่มันสบายง่าย เดี๋ยวอีหลาก็คงสิมาจอดแถวนี้ละมื้อนี้อีหลาก็สิมาจอดนี่นี่ก็บางคนก็กำลังมาครับพี่น้อง คนก็กำลัง มา นี่แหละครับบรรยากาศอันนี้ละ มองนี้มันเหมาะครับเหมาะเหมาะมองจอดรถมองมันจอดรถดี จอดรถแบบสบายๆเหมาะเหมาะแห้ง สำหรับคนที่ขับรถมามันเหมาะ แต่มื้อวันที่ยี่สิบสามนะบ่ไหนบ่ไหนนะครับพี่น้องเพราะว่าบริเวณที่มีงานนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่องอะไรคะ
แท็กซี่หลงทาง ชาแนล เคยเห็นอยู่ดอกว่าเนี่ย
เคยเห็นอยู่บ่
ว่าเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่
เคยเห็นกันบ่ เห็นจะโดนนะบอกค่ะช่องจะโดนนะบอก
เออ โอ้ยผมเห็นตั้งแต่ปีใหม่ ปีหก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 เจ็ด
เย็น
หกเจ็ดอะไปหาอีหลามือแรกวันที่สามมกรา
บอก
นั่นแหละเริ่มเริ่มกลับมานั่นแหละกลับมาหาอีหลาจากนั่นแหละอยู่บ้านอ่ะ ไปหาอีหลาอยู่บ้านอ่ะ
จ้ะ
อ่าก็เลยตั้งแต่นั้นมาเลยกลับมาได้เสื้อไอ้ สีดำอ่ะที่ว่าลุงอิงอ่ะได้สองสองโต
อืม บอก
อ่าก็เลยได้ตัวนั้นมาเฮ็ด โอ้ยตอนนั้น คนเบิ่งคลิปหนึ่งเนี่ยเป็นหมื่นเลยสองสามหมื่นเนี่ย
ตอนนั้นกำลัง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 นั่นเนาะตอนนั้นช่วงนั้น
อ่าแต่เดี๋ยวนี้มันมันมันปัญหา
คนบ่ทันได้หลาย
คนเฮ็ดหลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจังหวะผมก็คือช่วงขอรายได้อ่ะ พอผมไปขอขอมัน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 ผ่านแล้วแต่ผมไป เออสมัครรายได้บ่ผ่านมันก็เลยกลายเป็นว่าเงียบไปหลายเดือนเลยสองเดือนสามเดือนมันก็เลยเพิ่งมาได้ ล่าล่าสุดเนี่ยที่ให้หมอกอบน่ะเฮ็ดให้
ไปไหนก็เพิ่งสิได้
อ่ามือมือมือเอบ้านนี่ล่ะขึ้นบ้านใหม่ล่ะล่ะ
อ๋อหนูก็ไปกันคือไปเห็นกันน่ะ
เออสิเป็นหยังบ่เห็นไง
ก็เห็นอยู่บ่ <laughs> กูว่าได้ทักทายกัน
<laughs> ไปนอนอยู่คืนนึงนั่นน่ะ
เออ
เออไปนอนอยู่คืนนึงคือกันล่ะนั่นน่ะ
จ้ะจ้ะแล้วไปกับไปกับโมงอีกคนหนึ่งนี่นัดกันมาแล้ว
เออ เดี๋ยวมากันเลยที
นี่นัด
กลับไปนอนนอนอยู่กับลูกไส้มื้อนั้นผมกลับเร็วลูกไส้งอแง
ไปกับลูกชายบ่คะ
ลูกไส้สองคนไปนั่มกับบ้านอยู่นั่นแหละพอกลับพอกลับบ้านก็เลย ได้จังหวะพอดีเนาะมันก็ห่างกับอีหลาประมาณ
อ๋อกบานอยู่
อ่าประมาณสามสิบสี่สิบกิโล
จ้ะ
ห่างจากบ้านผมไปอ่ะ อุทุมพรไอ้ห้วยทับทันครับอำเภอเมืองก็ศรีสะเกษกับบ่ไกล
จ้ะ
ก็ไปศรีสะเกษอยู่เรื่อยอยู่
มีพากันนั่งรถไฟไป
อ่าอ๋อนั่งรถไฟไปเออเห็นบอกว่ามีคนออกไปรับอยู่ ผมก็ได้ไปนอนคืนนึงนั่นแหละแล้วก็กลับเร็วกว่านี้
จ้ะ
ลูกลูก
เป็นเดือนแล้วบ่ได้เบิ่งเนี่ยไอ้ตอนนั้นไป
ผมเมื่อวานเนี่ยผมว่าสิไปกับเขาผมสมัครเข้าไปอยู่แต่บ่เห็นเขา โทรมาอย่างผมก็เลยบ่ได้ไป ที่จริงไปได้ได้เมื่อวานน่ะ
ว่าตัวหนึ่ง กองข้องแปด
ไอ้กองกองไทยนี่ของไอ้วัดดอนน่ะ
อ๋อกองไทย
ไอ้วัดวัดดอนดอนใหญ่อ่ะวัดดอนใหญ่อ่ะ
ทั้งข้องแปด
คลองสิบสองคนนะเออผมว่ามันพุ่นอ่ะไกลเลยผมวัดอยู่แล้ว
ที่สอง
เจ็ดสิบกิโลจากบ้านผมมา
มันเป็น
ก็เลยหางานไปทั้งนั้นมาเนี่ยนี่เมื่อนี้ได้รับงานมาเชียงราก
อ๋อเลยอยู่ใกล้ๆ
อ่ารับมาจากพุ่นละฟังบ้านมาละมาเชียงรากก็แล้วและจังหวะแลนมาพอดีเลย
นี่เพิ่งสิเฮ็ด เพิ่งสิเฮ็ดด้วยกันอันนี้
เออ
อันนี้ช่อง YouTube เอ้ยบ่แม่นอันนี้ Facebook
อ๋อ
ช่อง YouTube บ่ทันได้ไลฟ์
คลิปนี้จบนี่กันเด้อพี่พี่น้องเดี๋ยวค่อยว่าใหม่สิสิสิโหลดได้บ่บึบ่ฮู้
เออแม่น
<laughs> ถ้าเบิ่งก่อนครับพี่น้องมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณครับ